วันนี้นะคะมาพบกับครูจีน่าเช่นเคยนะคะ วันนี้มาไลฟ์ในหัวข้อนะคะสามสิ่งนี้นะคะ ที่ทำให้คุณเสกง่ายแบบลื่นไหลสามสิ่งนี้ ไม่ว่าอะไรที่คุณต้องการนะคะ ถ้าคุณจะขึ้นอยากได้ คุณจะได้อยากได้อยู่นั่น คุณต้องอยู่ในคลื่นมีแล้วเป็นแล้วได้รับแล้ว และที่สำคัญ สิ่งที่อยู่ในหัวของคุณในจินตนาการของคุณอ่ะมันคือของจริง สิ่งที่อยู่ตรงหน้าคือมายา คุณอยากได้ชีวิตในฝัน คุณต้องเอาตัวเองไปอยู่ในฝัน ไม่ใช่อยู่กับความจริงตรงหน้า ทุกคนมีผู้คนอยากมีชีวิตที่ที่แบบที่ดีใช่ไหมคะ คือชีวิตในฝัน ต้องเอาตัวเองไปอยู่ในความฝันอ่าต้องจินตนาการ และไม่สนความจริงตรงหน้า เพราะความจริงตรงหน้ามันไม่ใช่ชีวิตในฝันที่เราอยากได้แล้วนะไหมคะ เพราะเรามีประสบการณ์แล้ว คีย์คือตรงนี้เลยนะ แต่คนส่วนใหญ่จะตกม้าตายกับความจริงตรงหน้า หน้าที่อยากได้ชีวิตในฝัน ต้องเอาตัวเองไปอยู่ในความฝันค่ะ อยากได้ชีวิตในฝัน ต้องเอาตัวเองไปอยู่ในความฝัน เอาตัวเองไปอยู่ในจินตนาการ จินตนาการถึงสิ่งที่เราอยากได้นะคะ เราจะไม่ได้ในสิ่งที่เราอยากได้ แต่เราจะได้ในสิ่งที่มีที่เป็นที่รับ นั้นคุณจงมีจงเป็นเลยนะตอนนี้ สิ่งแรกนะคะ ที่คุณต้องหมั่นทำและมันจะไหลลื่นขึ้น คือพูดถึงเหมือนคุณได้รับแล้ว speak future พูดถึงเหมือนคุณได้รับแล้ว เหมือนมันเกิดขึ้นแล้ว มันพูดเรื่องนี้คือเช็คคำพูดตัวเองบ่อยๆค่ะ เช็คบ่อยๆว่าเราพูดอะไร อ่า เช่น สิ่งที่เราไม่อยากได้เราเผลอพูด หน้าที่สับสวิตช์ให้ทันไปพูดเรื่องใหม่ เช่นเราพูดว่าเงินหายากสับสวิตช์ใหม่ เงินหาง่าย ต้องหาเงิน เปลี่ยนเป็นหาเงินเป็นฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ความรู้สึกมันจะเปลี่ยนนะ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินอะคุณลองพูดกับตัวเองสิ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน กับต้องหาเงิน ฉันหาเงิน ฉันต้องเอาไปหาเงิน ฉันต้องไปหาเงิน กับฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน มันคนละ feeling อ่า แบบนี้เลยนะคะ คำพูดเสกอนาคตค่ะ คำพูดคุณศักดิ์สิทธิ์นะ อะไรที่คุณพูดซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆจิตใต้สำนึกมันจะบันทึกเอาหมดเลย บันทึกแล้วมันก็ดันออกมา มันเก็บทุกอย่างเลยนะคะ จิตใต้สำนึก ไม่มีแยกแยะดีชั่ว มีแต่ say yes ไม่มี say no ทุกคำพูด ทุกความคิด ทุกความรู้สึก ทุกประสบการณ์ของเรา เขาจะบันทึก บันทึกลงไปสู่จิตใต้สำนึกใช่ไหมคะ แล้วสุดท้ายมันก็ดันออกมาเป็นรูปธรรมจับต้องได้ในโลกของเรา เรื่องราวผู้คนเหตุการณ์สถานการณ์คล้ายๆกับสิ่งที่เราบันทึกเข้าไป เราพูดลบ สมมติว่าเราพูดว่าเงินหายาก บันทึกลงไปซ้ำๆ จิตใต้สำนึกก็จะส่งมาเป็นประสบการณ์ ดันออกมาเป็นประสบการณ์ เป็นคนแบบนั้นได้รับประสบการณ์แบบนั้นนะข้อดีคือมันรีไวได้ มันแก้ไขได้ ไอ้คิดซ้ำๆพูดซ้ำๆ มีประสบการณ์ซ้ำๆ เชื่อ เชื่อสิ่งไหน บันทึกลงมาในจิตมันจะดันออกมาแบบนั้น หน้าที่เราอยากรีไว้ใช่ไหมคะ ลงโปรแกรมใหม่ค่ะ คิดใหม่พูดใหม่ ข้อแรกคุณจะ manifest ชีวิตใหม่ที่มันไหลลื่นที่มันง่ายขึ้น คุณต้องเช็คคำพูดบ่อยๆ ไม่พูดคำพูดเดิม บางทีเราก็ยังเผลอพูดใช่ไหมคะ หน้าที่แทนค่าพูดเรื่องใหม่ พูดเรื่องราวดี เล่าเรื่องดีๆ แต่ก่อนนะเงินล้านหายาก แต่ทุกวันนี้หาง่าย อย่างเงี้ยเป็นต้น แต่ก่อนความรักดีๆไม่เคยเจอกับเขาหรอก แต่ทุกวันเนี้ย คือ คือโชคดีมากอะ มีความรักที่ดี มีแบบมันถูกทุกข้อ ถูก ถูกทุกข้อ มันใช่ทุกข้อที่ใจต้องการเลยอย่างเงี้ย เนาะไหมคะ แต่ก่อนนะน้ำหนักเกิน ทุกวันเนี้ย เออ หุ่นดีละ แต่ก่อนสุขภาพแย่ ทุกวันนี้โคตรสุขภาพดีเลย อย่างเงี้ยเป็นต้น เนาะไหมคะ คุณต้องพูดถึงสิ่งที่คุณอยากได้ เหมือนมันเกิดขึ้นแล้ว คีย์เหมือนคุณได้รับแล้วอะ แบบนี้เลยนะ ขอบคุณนะคะสำหรับของขวัญนะคะ อ่า ถ้าเรายังพูดเหมือนเดิม เราจะได้ผลลัพธ์เหมือนเดิม ไม่ต้องส่งความจริงตรงหน้า เพราะความจริงหน้าคือกรรมในอดีตส่งผล คือแรงสั่นสะเทือนก่อนหน้านี้มันส่งผล หน้าที่คือพูดใหม่ ใช้คำพูดเสกอนาคต อนาคตคุณต้องเดินทางไปสู่อนาคตอยู่แล้ว เดินทางไปพรุ่งนี้อาทิตย์หน้าเดือนหน้าปีหน้าใช่ไหม คุณไม่ต้องเอาความจริงหน้ามา มาสร้างต่อ เอาสิ่งใหม่ที่คุณอยากได้สร้าง มโนกรรมวจีกรรมใช่ไหม ข้อแรกคือคุณต้องพูดซ้ำๆ ใช้คำพูดหลีดความคิดนำความคิดฝึกให้เราไปคิด คิดเรื่องใหม่ บางทีถ้าเราไม่หลีดมันนะ มันจะคิด สมองเนี่ยจริงๆมันสู้จิตไม่ได้เลยนะ จิตใต้สำนึกเนี่ย บางทีสมองเราพยายามพยายามใช่ไหม พยายามพยายามความพยายามไม่ work นะ พยายามที่จะคิดบวก พยายามที่จะแก้นิสัยเดิมๆ แก้นิสัยเดิมของเรา มันแก้ไม่ได้ เพราะมันใช้ความพยายาม คุณต้อง train จิตกับสมองไปที่ทางเดียวกัน มันต้องอยู่ในสภาวะ relax ผ่อนคลาย สภาวะไหลลื่น ทำไมให้ทำในสมาธิใช่ไหมคะ สมาธิอัลฟา หรือโปรแกรมตัวเอง อย่าโปรแกรมตัวเอง หรือพูดในห้วงที่แบบเครียด ต้องพูดในสภาวะ relax ผ่อนคลาย ให้สมองกับจิตมันไปในทิศทางเดียวกัน เพราะสุดท้ายมันจะแพ้จิต คุณจะโปรแกรมจิตใต้สำนึกใหม่ไง จิตใต้สำนึกอันเดิมเราโปรแกรมมามันเป็นลบอะ เป็นสิ่งที่เราไม่อยากได้ใช่ไหม มันบันทึกไม่หมดนะ ไม่ว่าคุณจะคิดอะไรพูดอะไรมีประสบการณ์มาในบันทึก และมันก็ดันออกมาแบบนั้น เราจะเปลี่ยนประสบการณ์ใหม่ต้องเปลี่ยนระดับจิตใต้สำนึก เพราะมันควบคุมอยู่ มันจะแพ้เลยค่ะ <laughs> คือเราจะเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนระดับสมองไม่ได้ มันต้องเปลี่ยนระดับจิตใต้สำนึก แบบนั้นเลย ต้องอาศัยขยันทำหมั่นทำ และอยู่ในสภาวะที่เบาสบาย ไหลลื่นอะลื่นไหล เหมือนน้ำไหลอะค่ะ ไม่ใช่แบบพยายามบีบบังคับ จิตจะไม่ชอบนะคะ นั้นพูดพูดในสภาวะรีแลกซ์ผ่อนคลาย เช่นพูดในช่วงที่แบบอารมณ์ดีๆ หรือเพิ่งออกจากสมาธิเป็นการเป็นคำพูดโปรแกรมตัวเอง ฉันเป็นคนโชคดี ฉันเป็นคนสุขภาพดี ฉันเป็นคนหุ่นดี ฉันมีแต่คนรัก ฉันเป็นคนอารมณ์ดี ฉันเป็นคนที่มีความสุขความสงบทางใจ ฉันเป็นคนหาเงินง่าย ฉันเป็นเศรษฐี ฉันหยิบจับอะไรก็สำเร็จ ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง อย่างเงี้ยเป็นต้น คำพูดมีผลนะ แม้กระทั่งเราเจอปัญหาอะไรก็ตาม คำพูดก็มีผล อ่ายกตัวอย่างนะ เจอปัญหาถ้าเราว่าอุ๊ย งานใหญ่ละ งาน งานงอกแล้ว บางคนชอบพูดแบบนี้ใช่ไหม งานใหญ่แล้วอ่ะ ยากเลยอ่ะ วุ่นเลย ปวดหัวเลย อย่างนี้ใช่ไหม คือน่าเคยเจอ เอาช่างมาทำงานให้ แล้วเขาเจองานที่มันยาก เจอ คือในความรู้สึกเขามันยากไง ทีเนี้ยครูน่าก็จะเทรนเขาว่า อุ๊ย จิบจิบ แค่นี้เอง จิบจิบ เอาอยู่ ทำได้ ง่ายๆ สบายๆ เธอเก่งอยู่แล้ว เธอมีความสามารถ มันยากนะ คือ คือท่อที่มันฝังในปูนใช่ไหม ต้องสกัดปูนเข้าไป ตัดท่อที่มันแตก มาทั้งแตกทั้งตันอีกใช่ไหม ตัดท่อออก เป็นท่อที่มันแยกสามทาง แยกแบบยุ่งยากมากอะ แล้วก็ตันอีก ทางเข้าไปตันอีก ก็เลยบอกว่า เอาอยู่ เชื่อฉันสิ เธอเอาอยู่ เธอเก่ง มีอะไรปรึกษาพี่ได้ อ่ะ ทำไป step นี้นะ เดี๋ยวพี่มาดูอีกรอบนึง ทำไปสักพักนึง มันเหลือ อันนี้ต่อได้แล้ว เริ่มทำได้แล้วเรื่องเนี้ย ตัดอันนี้ตัดท่อออก นู่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บ เหลือตัน ตันใช่ไหม อ่ะ พี่ให้วิธีที่หนึ่ง วิธีที่สอง เขาก็ทำไปตาม step ของเขา มันจะมีเครื่องดูด ดูดเอาเศษอะไรขึ้นมาจากในท่อใช่ไหม ดูด ดูด ไม่ work อ่ะก็ดูดงูไหมให้ step อีกต่อไป อ่ะ พี่ว่าวิธีนี้ work ว่ะ เอาผมเอาวิธีของพี่ อ่ะ คุณเห็นสายยางไหม สอดเข้าไปในท่อ แต่ต้องเปิดน้ำนะ เปิดน้ำที่ค่อนข้างมีแรงดันสูง น้ำมันพุ่งหน่อย สอดสายยางเข้าไปในท่อ สอด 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 ดันเข้าไปแล้วม้วน ม้วน ม้วน พยายามหมุนให้มันสไลด์ตัวไปตามท่อ แป๊บเดียวพลัว พี่วิธีพี่มัน work มากเลยอะ ผมพยายามแก้มาแบบโหครึ่งค่อนวันแก้ไม่ได้ วิธีพี่แป๊บเดียว เธอต้องคือสภาวะความคิดมีผลนะ เฮ้ยมันยากว่ะ มันจะยาก ถ้าเราเฮ้ยมันแก้ได้ มันต้องมีหนทาง มันต้องวิธี เนี่ยผมเห็นในอินเทอร์เน็ตนะนู่นนี่ไม่ต้อง เดี๋ยวใช้วิธีนี้ เขามีผงนู่นแล้วก็มาสไลด์ ไม่ต้องวิธีนี้ เชื่อพี่ อืม ดีหน่อยเขาฟังเรา เสร็จปุ๊บทำเสร็จแล้วป่ะ เห็นไหม เวลาเราเจอปัญหาให้เราพูดว่า เฮ้ย เอาอยู่ ฉันทำได้ เล็กๆ สบาย เราอย่าให้มันใหญ่กว่าเรา ถ้ามันใหญ่กว่าเราอ่ะ เราจะจัดการมันไม่ได้ เราต้องเหนือมัน เราจึงจัดการมันได้ เหมือนกันเลยหลักการเดียวกันเหมือน อ่า เขาเรียกว่า อะไรที่เราอยากได้อะ เรายกมันไว้บนหิ้ง เราจะครอบครองมันไม่ได้ ต้องรู้สึกว่า เฮ้ย แค่นี้เองเหรอ ต้องใหญ่กว่ามันแค่นี้เองเหรอ เนี่ย จิบจิบ คือเราต้องฝึกสิ่งนี้สั่งจิตไว้อะว่าทุกอย่างมันจิบจิบ มันง่ายมาก มันสบายสบาย ถ้ายกมันไว้อะ เฮ้ยมันหนักมันใหญ่ หรือบ่น บ่นปัญหานั้นนู่นนี่บ่นอยู่นั่นใช่ไหม พอบ่นไวเบชั่นเดียวกันกับปัญหาแก้ปัญหาไม่ได้ ดังนั้นเราต้อง เหนือมัน อันหนึ่งเทคนิคนะ เอาไปให้สุดแล้วทำได้ โล่งแก้ได้แล้ว มันเป็นงานที่เหมือนจะยากนะ แต่เรา เราบอกว่ามันได้ มันได้ มันง่าย บอกไปก่อน หว่านไปก่อน เดี๋ยวทุกอย่างมันจะง่ายเอง มันจะเริ่มเรียงตัวใหม่ มันจะจัดเรียงตัวใหม่ อันนี้เทคนิค อันนี้คือยกตัวอย่าง สวัสดีค่ะคุณอภิชยานะคะ คืออันนี้เป็นการยกตัวอย่างให้คุณเห็นภาพว่า เฮ้ย เราจงพูดให้ความหมาย ด้านดีอย่างเดียว นะคะ และที่คุณจะแก้ปัญหาก็ตามแต่คุณได้เห็นภาพฉากสุดท้ายและทุกอย่างแก้ไขได้เรียบร้อย แต่มันจะมีกระบวนการระหว่างเดินทางใช่ไหม แต่ฉากสุดท้ายของฉันนั้นมันเสร็จเรียบร้อยแล้ว สอนไปแล้ว ข้อสองคือฉากสุดท้าย จินตนาการภาพในหัวของคุณอะเป็นฉากสุดท้ายที่ได้รับแล้ว ที่มันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ฉันได้รับการแก้ไขเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าปัญหาอะไร ปัญหาสุขภาพสุขภาพดีขึ้น ปัญหาความสัมพันธ์ความสัมพันธ์ดีขึ้น ปัญหาการเงินการเงินดีขึ้น อะไรที่มันเป็นปัญหาคือมันดีขึ้น ไม่ต้องพร่ำบ่น ยิ่งบ่นมันเป็นพลังงานลบ ยิ่งบ่นยิ่งแย่ มีแต่ว่าเอ้ยไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวก็เอาอยู่ เดี๋ยวก็จัดการได้ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ นี่คือวิธี manifest นะคะ ในการแก้ปัญหาหรือมันใช้หลักการเดียวกันนะคะ หลักการในการ manifest หลักการในการแก้ปัญหาใช้หลักการเดียวกัน คำพูดสั่งการไปก่อน แล้วก็ข้อสองคือสม จินตนาการไปล่วงหน้า คือสมมุติขึ้นมาว่าได้รับแล้วเกิดขึ้นแล้ว เหนือไปกว่านั้นนะ บางคนอ่ะเขาจะมีความรู้สึกว่า จะให้รู้สึกได้รับได้ยังไงวะ อย่างเงี้ยเป็นต้นเนาะไหม มันรู้สึกยาก คุณข้ามช็อตไปเลย ข้ามช็อตนั้นคือ law of assumption เนาะ อ่า เนวิลกอดะสอนไว้คือ สมมติว่าคุณอยากได้เงินสิบล้าน คุณมีเป้าหมายคือเงินสิบล้าน หรืออะไรก็ตามแต่ที่คุณอยากได้ หรือชีวิตที่คุณอยากได้ ธุรกิจ ทะลุยอด อย่างเงี้ยเป็นต้น แล้วคุณได้แล้วอ่ะ ถัดไปอ่ะ คุณจะไปทำอะไร คุณไปตรงนั้นเลย ฉันจะไปเที่ยวตรงนี้ฉันจะไปซื้อสิ่งนี้คุณไปตรงนั้นเลย มันข้ามช็อตไปอีกมันไปขั้นกว่า มันจะไม่ต้องนั่งคิดว่าเออจะรู้สึกได้ยังไงยังไม่ได้ ให้คุณลองจินตนาการข้ามไปเลย หรือสมมติว่า ถ้ารวยแล้วสุขภาพดีแล้วฉากถัดไปคืออะไรต่อไปคืออะไร เช่นเอออยากมีความรักดีๆอย่างเงี้ยเป็นต้นฉากถัดไปโอ้ยอยากสุขภาพดีอยากหน้าเด็กไปฉากถัดไปเลย อันนี้ขั้นเทพขั้นขั้นได้รับแล้วอ่ะคืออันนี้มันต้องหมั่นทำเทรนจิตใต้สำนึกตัวเองบ่อยๆว่า อันนี้ฉันได้รับแล้วนะทีเนี้ยฉากถัดไปอ่ะคืออะไรต่อไป เหมือนคนที่เขามีทุกอย่างแล้วใช่ไหมเขาจะรู้ว่า ว่าฉันมีหมดแล้วอะแล้วอะไรแล้วอะไรล่ะที่ฉันอยากได้ คุณรู้ไหมอะไรที่เขาอยากได้ เขาจะแสวงหาเรื่องของจิตวิญญาณแล้ว ใช่ไหมเขาจะเริ่มออกไปทำบุญเข้าวัด แสวงหาอะไรที่มันเป็นความสุขความสงบในใจ เขาจะเริ่มมองหาสิ่งนั้นแล้ว อย่างเงี้ยเป็นต้น เพราะสุดท้ายแล้วเขารู้ว่าอันนี้คือของจริงอะความสุขความสงบในใจคือของจริง เพราะมันมีทุกอย่างแล้วไงคุณลองคิดถ้าคุณมีแล้วถัดไปของคุณจะเอาอะไรจะทำอะไรอยากได้อะไรต่อ อย่างเงี้ยเป็นต้นเช่นสุขภาพดีแล้วจะทำอะไรต่อธุรกิจประสบความสำเร็จแล้วไปยังไงต่อ มีเงินที่อยากได้แล้วทำอะไรต่อได้แล้วเอาไปทำอะไร สมมติว่าอยากได้เงินสิบล้านได้สิบล้านแล้วจะเอาไปทำอะไรคุณไปที่ฉากนั้นเลย อันนี้ขั้นเทพนะ Law of Assumption ที่เนวิลกระดาษสอนไว้ คือคุณไปเลยไปขั้นได้รับแล้วเช่นไปเที่ยว ไปช้อปปิ้ง ที่ไหนที่คุณอยากจะไปอยากจะซื้อสิ่งนี้เห็นตัวเองไปซื้อสิ่งนั้นแล้ว สิ่งที่คุณอยากได้อะ แบบนั้นอะเช่นอยากลดน้ำหนักใช่ไหม เห็นตัวเองผอมแล้วฉันจะใส่ชุดนี้คุณไปซื้อชุดนั้นมาใส่เลย เห็นตัวเองใส่ชุดนั้นแล้วอย่างเงี้ย สามารถใส่ชุดนั้นได้แล้วที่ฉันอยากจะใส่มานานเนี่ย มันต้องเห็นล่วงหน้าหรืออยากมีคนรักอยากมีคู่รักใช่ไหมก็เห็นตัวเองไปอยู่ในฉากนั้นแล้วเช่นอาจจะเป็นฉากแต่งงานก็ได้ ใช่ไหมอ่าหรืออยู่ในบ้านครอบครัวกับกับครอบครัวของตัวเองอย่างเงี้ยอย่างอบอุ่นอย่างมีความสุข อ่ากินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาอะไรก็ว่ากันไป ที่มันได้รับแล้วเรียบร้อย ไปที่ฉากได้รับแล้ว อะไรที่คุณจินตนาการนะคะมันคือของจริงของคุณค่ะ มันคือของจริง อะไรที่อยู่ตรงหน้านี่คือมายา สิ่งที่คุณตาตามองเห็นคือมายานะคุณอย่าให้มายาหลอกคุณนะอย่าให้มายามันฉุดรั้งดึงไว้อะ ไม่ให้คุณไปถึงความฝันคุณ คุณอยากจะมีชีวิตในฝัน คุณต้องเอาตัวเองอยู่ในความฝัน ไปอยู่ในจินตนาการ ถ้าคุณเอาชีวิตอยู่กับความจริงตรงหน้าคุณจะไม่ได้ชีวิตในฝันนะ ในประโยคนี้สำคัญนะถ้าฟังเข้าใจ อยากได้ในอยากได้ชีวิตในฝันต้องเอาตัวเองไปอยู่ในความฝัน ไม่ใช่เอาตัวเองไปอยู่กับความจริงตรงหน้า ความจริงตรงหน้าคือมายาคือสิ่งที่สร้างเสร็จแล้ว หน้าที่ชีวิตในฝันอนาคตอยากได้อะไรสิ่งถัดไปอยากได้อะไรอ่ะ ผลงานไปที่นั่นเลย อะไรที่อยากได้ไปที่นั่นเลย เอาจิตไปก่อนเอาใจไปก่อน เมื่อเอาจิตไปก่อนจิตถึงจิตถึงก่อนเดี๋ยวตัวจะถึงเองจิตมันต้องไปถึงก่อนเดี๋ยวตัวมันจะไปถึงเพราะจิตไปเกาะที่ไหนเดี๋ยวจิตจะลากกายไปที่นั่นไปเกาะแต่สิ่งดีๆสิ่งที่คุณอยากได้ อ่าแล้วก็ลันลามีความสุขดูแลอารมณ์อยู่ในคลื่นสูงคีย์นี้ขาดไม่ได้นะคะ ข้อสุดท้ายคือเชื่อ เชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นจริง คุณต้องทำซ้ำทำซ้ำจนจิตมันเชื่อทำซ้ำทำซ้ำมันทำเชื่อแล้วก็ดูแลอารมณ์ให้ดีมีความสุข enjoy ลันลาไม่ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นควบคุมตัวเอง ดูแลอารมณ์ตัวเอง อันนี้คือที่หนึ่งคือต้องมีสติ คือบางทีเราเปลี่ยนข้างนอกไม่ได้ใช่ไหมบางอย่างบางอย่างมัน control ไม่ได้ control ได้คือตัวเราเองคนอื่นข้างนอกมันเหตุการณ์จะเป็นยังไงช่างมันหน้าที่ไม่ต้องบ่นกลับมาที่ข้างใน เหมือนเจอปัญหาใช่ไหม บ่นไปเราได้อะไรอ่ะมันไม่ได้อะไร เจอปัญหานี้ได้อะไร บ่นไปก็ไม่ได้อะไรมันมันแก้ดีกว่า อ่าเหมือนแต่ก่อนคุณนะเคยเจอปัญหาแต่ก่อนเราไม่เคยเจอใช่ไหมแล้วเราเจอเจอซ้ำๆมันรู้สึกมันเหนื่อยมันล้าเคยเป็นก็จะบ่นแต่ก่อน แต่ทุกวันนี้อ๋อฉันรู้แล้วว่า สิ่งนั้นนำมาให้ฉันเก่งขึ้น การที่คุณเจอปัญหาบ่อยๆคุณจะเก่งในการแก้ปัญหานะ ครู Tina ไม่ได้เก่งทุกอย่างนะเอาช่างมาทำงานให้แต่คุณน่าจะดูช่างแล้วถามว่า มันเกิดอะไรขึ้นแก้ปัญหาให้ยังไง อ๋อเขาจะบอกวิธีนี้ลองวิธีแล้วไม่ work พี่แต่ผมลองวิธีนี้ อ๋อก็จะจำจำเห็นไหมเมื่อเมื่อวานเนี้ยครูน่าซ่อมเรื่องท่อใช่ไหมเสร็จปุ๊บ ก็ให้เขาทำก่อน เราจำได้ว่าเราเอาช่างคนนี้มาทำก่อนนั้นมีช่างอีกคนนึงมาทำเขาใช้เทคนิคนี้เอาเทคนิคนี้ไหมเอาเทคนิคของพี่ เห็นไหมเรามีประสบการณ์ไงใช้วิธีนี้แก้ พี่วิธีพี่มัน work มาเลยแป๊บเดียวเลยอะ ดันสายยางเข้าไปดันน้ำแรงดันสูงๆไปพรุบ ท่อตันหายไปแบบง่ายมาก ผมลองทั้งสองสามวิธีแล้วมันไม่ work เลยกำลังจะหาดูในอินเทอร์เน็ตมันมีอะไรต่างๆที่มันอะไรนะเขาบอกเทลงไปแล้วมันหามันละลายนะ ไม่จริงนี่ทันทีไม่ต้องเสียเงินสักบาท เชื่อฉันลองมัน work มากใช่ไหม ทำไมต้องดูเขาดูเขาแล้วถามแล้วเก็บเป็นประสบการณ์เก็บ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  เก็บประสบการณ์ที่เขาแก้ปัญหาให้เราเทคนิคที่หนึ่งเทคนิคที่สองเทคนิคที่สามแผนหนึ่งแผนสองแผนสามแผนสี่แผนห้าแล้วมีแผนอะ จำจำก็เลยบอกน้องเขาว่าจำไว้นะถ้าเธอไปทำงานให้ลูกค้าที่อื่นหรือคอนโดที่อื่นใช่ไหม เธอเทคนิคนี้ ไม่ใช่แล้วนี่นี่คือหนึ่งเทคนิค เธอก็เก็บเทคนิคไงเทคเก็บเทคนิคเหล่านี้ไว้อย่างเงี้ย แม้บางอย่างเขาทำให้คุณนะไม่เคยมีประสบการณ์นะเอ้าเธอใช้อันนี้หรอมันคืออันนี้ใช่ไหมเธอปั้นเป็นดินเหนียวใช่ไหมกาวตัวนี้แล้วก็บนรอบท่อใช่ไหมอ๋อแล้วสุดท้ายมันก็แข็งปักเหมือนท่อแล้วมันแน่นกับมันแข็งกับ พี วี ซี หรออย่างเงี้ย ก็ได้ก็ได้ความรู้แลกเปลี่ยนกัน เห็นไหม คือถ้าถ้าเราเจอปัญหาเรามัวแต่บ่นบ่นบ่นแล้ว vibration เราตกหมดเลย แต่ถ้าเราแบบเฮ้ย สิ่งนี้มาให้เราเก่งขึ้นแน่เลยมาให้ปัญญาเราอย่างเราจัดการได้ อ่าเราจัดการได้อยู่แล้วไม่มีอะไรฉันทำไม่ได้ฉันทำได้ คุณคิดแบบนี้คุณขว้างคำพูดเนี้ยมันจะง่ายขึ้น ทุกอย่างมันจะเริ่มง่าย ไปที่ฉากสุดท้ายด้วยภาพ คำพูดระหว่างการทำงานก็คือคำพูดที่แบบ มันต้องมันต้องขับเหนือกว่าสถานการณ์อะ ใช่แบบนั้นเลยนะคะฉากสุดท้ายก็เห็นเรียบร้อยแล้วว่ามัน มันได้รับการแก้ไขแล้ว คำพูดก็ต้องเป็นคำพูดที่ ระหว่างการทำงานเนี่ยมันต้องมันอยู่ในกระบวนการเนี่ยอยู่ในกระบวนการแก้เฮ้ยเดี๋ยวมันก็มีทางเดี๋ยวมันก็ทำได้เนี่ยมันก็ง่ายมันก็จบมันก็จบสวยมันจะออกมาสวย มันก็เป็นเช่นนั้นทำไมครูน่าใช้บ่อยมากแต่ก่อนคือไม่รู้นะ แต่ทุกวันเนี่ยอ๋อเป็นแบบนี้เอง เอามาใช้ไงเทคนิคเหล่านี้ mindset แบบนี้วิธีคิดแบบนี้คำพูดแบบนี้ฉากสุดท้ายแบบนี้เอามาใช้ เห็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะก็ไม่เล็กนะถ้าคิดว่ามันมันไม่เล็กก็คือไม่เล็กนะถ้าคนแบบแก้ปัญหาไม่เป็นก็คือแก้ไม่เป็นนะ งานใหญ่งานช้างเห็นไหมเขาพูดคำแรกคืองานใหญ่แล้วงานช้างเลยค่ะงานบานเบอร์เลยโอ้ยยุส จิบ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  ง่ายๆสบายๆคุณน่าต้องไปเบรกเขาเปลี่ยน mindset เขาสะกดจิตเขาไปทันที สักพักแก้นั้นเสร็จแล้วทุกอย่างง่ายเลย ใช่ไหมถ้าคิดว่ามันยากมันจะยาก vibration เราจะตกเลย นะคะอันนี้สำคัญนะเช็คคำพูดตัวเองบ่อยๆตัวเองชอบพูดคำไหนอะเช็คเปลี่ยนคำพูดใหม่ง่ายๆสบายๆเดี๋ยวมันก็ดีดีเกินคาด ฉากสุดท้าย ข้อสองคือฉากสุดท้ายจินตนาการเอาตัวเองไปอยู่ในความฝัน ฝันกลางวัน อยากได้ชีวิตในฝันต้องเอาตัวเองไปอยู่ในความฝันไม่ใช่อยู่กับความจริงตรงหน้าความจริงตรงหน้าคือมายานะคะจินตนาการของคุณคือของจริง อะไรที่คุณจินตนาการซ้ำๆๆๆๆมันจะลงสู่จิตใต้สำนึกแล้วเชื่อ ลงสู่จิตใต้สำนึกมันจะดันออกมา เพราะจิตใต้สำนึกเนี่ยที่เราได้รับณปัจจุบันเนี่ยไอ้เราพูดซ้ำๆคิดซ้ำๆประสบการณ์ซ้ำๆประสบการณ์ซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆเชื่อซ้ำๆเชื่อลงไปมันดันออกมาแบบนั้น แล้วมันรันตลอดเลย บางทีเราพยายามแก้สังเกตพยายามแก้นิสัยบางอย่างแก้ไม่ได้ เพราะจิตจิตมันอะมันต้องเขาแก้แค่สมองมันไม่ได้มันต้องแก้ระดับจิต บางคนพยายามนะใช้ความพยายามมันไม่ work คุณต้อง train สมองกับจิตไปในทิศทางเดียวกัน อืม ต้องอยู่ในคลื่น relax ใช้ความพยายามบีบคั้นเขาไม่ work จิตเขาไม่ชอบ ดังนั้นคุณต้องใช้สภาวะสมองกับจิตไปในทิศทางเดียวกัน ทำไมต้องอยู่ในคลื่นอัลฟา สมองจะไม่ต้องคิดเยอะ relax ผ่อนคลายแล้วโปรแกรมจิตตอนนั้น เช่นก่อนออกสมาธิ หรือ หรือหลังจากออกสมาธิ หรือก่อนเข้านอน หรือเพิ่งตื่นนอนอย่างเงี้ย ช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่แบบไม่ค่อยได้สมองใช้สมองเยอะ relax ผ่อนคลาย ใส่โปรแกรมด้านดีเข้าไปนะคะ เนาะวันนี้คือสิ่งสำคัญ คุณจะได้ manifest ง่ายขึ้นและไหลลื่น คืออยู่ในคลื่นเบาขึ้นสบายขึ้น enjoy อะค่ะ และใช้คำพูดเสกอนาคต ใช้จินตนาการ ใส่ความเชื่อ อยู่ในอารมณ์ที่สูง อารมณ์เบา อารมณ์สบายนะคะ ไปที่ฉากสุดท้ายไปที่แบบขั้นกว่าล่ะ ขั้นกว่าคือจินตนาการถ้าได้รับแล้วอะจะไปทำอะไรอะคือฉากที่ได้รับถัดไปจากที่ได้รับแล้วจะทำอะไร ไปที่ฉากนั้นเลยเลยฉากนั้นไปอีกอะเพราะบางทีแบบคนเราไม่เคยมีประสบการณ์ได้รับจะรู้สึกได้รับได้ยังไง ไปที่เลยไปอีกอะเลยไปอีกอะคือได้เงินก้อนนั้นแล้วจะไปทำอะไร ไปที่ตรงนั้นเลย เช่นฉันจะไปซื้อทองคำสะสมไว้นะ ฉันจะซื้อที่สะสมไว้นะ ฉันจะซื้อรถในฝันของฉัน ฉันจะพาพ่อแม่ไปเที่ยวไอ้ที่คุณอยากได้คุณไปตรงนั้นเลย เพราะว่าได้รับแล้ว ขอบคุณสิ่งนั้นด้วยจำนวนนั้นแล้วก็ไปที่ฉากโน้นเลย ขั้นกว่า เช่นรวยแล้วประสบความสำเร็จแล้วสุขภาพแข็งแล้ว ถัดไปอะไรนะ เอออยากมีความรักดีๆอ่าไปฉากถัดไปแล้วแล้วชีวิตดีแล้วอยากไปเที่ยวตรงไหนก็ได้ไปแล้วตอนนี้คือฉันได้ชีวิตในฝันฉันเรียบร้อยแล้ว ได้ไปเที่ยวตรงไหนก็ไป อยากซื้ออะไรซื้อได้หมดเนี่ยใช้ชีวิตแบบมีความสุขไอ้ที่คุณอยากได้ไปที่ฉากนู้นเลย อันนี้ขั้นตัวขั้นกว่า และมันทำสิ่งนี้ซ้ำๆเพื่อโปรแกรมจิตให้แบบจิตมันจะเริ่มคุ้นชินว่าอ๋อได้รับแล้วได้รับแล้ว คุณจะได้ในสิ่งที่คุณได้ คุณมีคุณเป็นไง จิตมันจะได้ได้รับแล้วได้รับแล้วซ้ำๆได้รับสิ่งนี้แล้วซ้ำๆซ้ำๆคือคุณต้องโปรแกรมใหม่ไง ถ้าคุณโปรแกรมอันเดิมก็โอ้ก็มาแค่นี้มันก็ก็ความจริงตรงหน้ามันแบบนี้ก็โปเขาเรียกว่าโปรแกรมความจริงตรงหน้าไง ส่วนใหญ่จะโปรแกรมความจริงตรงหน้า เพราะว่าเขาเรียกว่ามายาตรงหน้ามันหลอกเรา อย่าให้มันหลอกเราอะเราต้องโปรแกรมอันใหม่ โดยที่เราไม่ต้องสนความจริงตรงหน้า ความจริงตรงหน้าคือมายานะ คือสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเนาะวันนี้ฝากไว้นะคะ ด้วยรักและส่งพลังค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เอาไปฝึกฝนกันนะคะ วันนี้มาไลฟ์ให้ความรู้สั้นๆเนาะ